ดูครับดูครับ มันแสบกันขนาดไหน ใครเนี่ยสองตัวเนี่ย ป้ามีตังเด็กแสบ กับหลานมันอ่ะมันหยอกกันอ่ะเห็นไหมครับ ป้ามีตังเด็กแฝดกับหลานมันอ่ะ กับหลานแฝดมันหยอกกัน มาหยอกกันบนที่นอนเนี่ย ข้างๆแม่มันจ้องจะมาเล่นแม่มันยายมันเนี่ยแม่มันคุมโปงอยู่เนี่ย แสบกันจริงๆเลยเนี่ย เนี่ยไอ้ตัวนี้หลานแฝดไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้หลานแฝด ดูสิมากวนยายทำไมเนี่ยฮะ ทั้งป้าทั้งหลานเลยมาหยอกกันบนหัวแม่เนี่ย โอ้โห ดื้อกันจริงๆเลย ไปลงไป ไปเล่นกันข้างล่างไปลงไป มีตังพาหลานไปเล่นข้างล่างไป เนี่ยมาหาตาละมาหาตาละ มาหาตาละเอากล้องก็เบลอละ กล้องก็ไม่ได้เรื่อง ดูสิดูสิ มันดื้อกันจังเลยเนี่ย ฮะตัวกระดำปี้อะไรเนี่ย ตัวไหนเนี่ย มันดื้อกันจังเลย
เฉาะหัว
มีตังเนี่ย ลูกหมาเนี่ยมา ลงมาข้างล่างพาหลานมาข้างล่างมา
ขนาดคลุมผ้าห่มยังมาเฉาะหัวอยู่ได้
แต่ละตัวเนี่ย ดื้อแสบ
มันดีดปากแตกเลยเนี่ย
แต่ละตัวนี้ดื้อแสบ
มาดีดปากแล้วมีตัง
ดูมันหยอกกันดูดู ดูดูมันหยอกกันครับ
ดื้อ
ดูสิ ป้ากับหลานมันหยอกกันสิเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับทุกคน ดื้อมากมันดื้อกันมากดูดิ โอ้โหสุดยอดเลย เล่นไหนก็ไม่เล่น เจ้าจะมาเล่นบนที่นอนพ่ออย่างเนี้ย แล้วก็มากวนยายกวนแม่ ดูดิมันตะปบกันอ่ะ ไอ้ไข่นุ้ยเนี่ยดูสิ ไอ้ไข่นุ้ยไอ้ไข่นุ้ยเนี่ยดูไข่มันนะครับไอ้น้องเพชรเนี่ย ไข่นุ้ยดูไข่มัน ดูไข่มัน หยอกกันป้ามีตังมัน โอ้สุดยอด หมาเอ้ย ไปลงไปข้างล่างไป